เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาดูการเจริญเติบโตจากการทำนาดำด้วยการเพาะกล้าโดยใช้เครื่องโรยกล้าของเรากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังจากเสียงแม่ยุและพ่อเยากันเลยครับ
แม่นาเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดีกว่าทุกฤดูเลยที่ทำมาเลย
โอ้ย
รอบนี้ดีดูดีสะอาดดี
อืม
เบาเข้าดีใบสวย พุทธเลยมองภาพรวมน่าจะรวงใหญ่
อืม
เพราะว่าข้าวได้ระดับสูงดี
อ้าวตอนเย็นๆวันนี้ มาดูแปลงนา BCG ข้าวรักโลกกข95กัน70วัน ดูรวงเขาซะก่อน ใครเห็นใครก็ชม ใครเห็นใครก็ชอบ
เสียงของพ่อเยาเอง เดี๋ยวไปฟังพ่อเยาพูดกันต่อเลยนะครับ เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
นี่นะครับกข95ครับ BCG ข้าวรักโลกบางระกำโมเดลนะครับ แปลงที่ท่านณัฐกิจผ่องทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวนะครับ ท่านให้เมล็ดพันธุ์มา2 ตันนะครับ มาปักดำนะครับวันนี้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สวยงามนะครับ
และนี่คือพ่อเยาครับ เกษตรกรชำนาญการบารกรรมโมเดลครับผม
เดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวข้าวกข95ซึ่ง เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวเราจะได้ ชมการเก็บเกี่ยวนะครับในเนื้อที่486 ตารางวานะครับดูที่ว่าจะได้น้ำหนักข้าวสักกี่กิโลนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีก100สุดท้ายนะครับแล้วเรามาชมกันนะครับ100สุดท้ายข้าวแปลงกข95นะครับ ใช้วิธีการปักดำนะครับทำระบบเปียกสลับแห้งนะครับในเนื้อที่1ไร่เศษนะครับจะได้รู้กันว่า จะได้น้ำหนักเท่าไหร่เราลุ้นกันนะครับ การทำนาเปียกสลับแห้งใช้จุลินทรีย์นะครับ เอารถกระบะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั่งกันนะครับว่า จะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรู้กันนะครับ ขณะนี้ชั่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ มาดูกันว่าตอนนี้น้ำหนักออกมาแล้วนะครับ น้ำหนักสุทธิ น้ำหนักสุทธิ 1,830 โลนะครับ แล้วก็ที่ ปล่อย ไว้ในบ้านอยู่ประมาณ 20 โลนะครับ เท่ากับได้ 1,850 กิโลกรัมนะครับ ในเนื้อที่ 486 ตารางวา นะครับ น่าชื่นชมนะครับสำหรับแปลง BCG บางระกำโมเดลนะครับ แปลง เมล็ดพันธุ์ของพันธุ์กข95นะครับ จัดโครงการโดยท่านอธิบดีณัฐกิจผ่องทิพย์อธิบดีกรมการข้าวนะครับ ครับ วันนี้จบทริปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อเยาและแม่ยุมากเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มเกษตรกรกลุ่มบางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ทั้งความรู้นะครับมาแลกเปลี่ยนกัน
ชีวิตที่ดี
หวังว่าจะได้มีโอกาสทำโครงการดีๆร่วมกันอีกนะครับสวัสดีครับ
เพราะอกคัดเสนวัตกรรมข้าวดีคุณภาพเขามีบริการประทับใจ เป็นเพื่อนคู่คิดปรับชีวิตให้ดีแหล่งเรียนรู้ก็มีพัฒนาและวิจัย ขอให้มั่นใจ จะอยู่เคียงข้างตลอดไปรักและใส่ใจ เพราะคุณคือครอบครัว CLP